ครับ สวัสดีครับ พบกับผมบูมกับช่องภาษางูนะครับ ก็มาทำไดอารี่กันต่อนะครับ กับการซ้อมนะครับ เพื่อวิ่งมาราธอนให้ได้ sub 5นะครับ ในระยะ 1 ปี ดูว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 6 นะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มซ้อมวิ่งอย่างจริงจังนะครับ ก็เริ่มวันจันทร์นะครับ ด้วยการ Easy Run นะครับ 45 นาทีนะครับ ตามด้วย Recovery Run นะครับ ก็อีก 30 นาทีนะครับ วันจันทร์ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดูนะครับ week นี้ก็จะเป็น week ที่ 6 นะครับ ที่ผมบันทึกไว้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 75 นาทีนะครับ วันนี้ก็วิ่งได้ 7.76 ไม่ใช่นะครับ 9.67 กิโลเมตรครับ ก็พยายามวิ่งให้ได้วันละ 10 โลนะครับ เป็น base endurance นะครับ เพื่อไป half marathon ซ้อมก่อนว่าเรามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะแข่งมาราธอนนะครับ ก็วันจันทร์เนี่ยได้ 9.67 โลนะครับ ก็การวิ่ง Easy Run ของผมนะครับ ก็คือการวิ่งในประมาณโซน 2 กลางๆ ถึง 3 ต้นๆนะครับ Recovery Run เนี่ยก็คือวิ่งวิ่งให้อยู่โซน 1 นะครับ ปลายๆ หรือว่าโซน 2 ต้นๆนะครับทีนี้วันอังคารเนี่ย มันก็จะเป็น Recovery Run 90 นาทีนะครับ อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ Long Slow Distance นะครับ ก็คือวิ่งในโซน 1 ถึงโซน 2 ต้นๆเนี่ย ก็เป็นเวลา 90 นาทีนะครับ วันอังคารนะครับ ก็วิ่งใน pace ที่ค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับ ถ้าวิ่งใน pace นี้ก็คงวิ่งได้ 4-5 ชั่วโมงได้นะครับ ไม่หมดนะครับ แต่มันถือว่าช้ามาก ผมก็พยายามปรับตัว base ของผมนะครับ ให้วิ่งตัว pace Recovery Run นะครับ นานๆเนี่ยได้เร็วขึ้น พอตัวนี้เร็วขึ้นเนี่ย เราซ้อม cadence ได้เหมาะสมเนี่ย เวลาเราเพิ่ม speed ไปที่ Easy Run นะครับ หรือว่า Marathon Pace เนี่ย เราก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ 90 นาทีนะครับ วิ่งได้ 8.92 นะครับ ทั้งที่ใช้เวลามากกว่าวันจันทร์นะครับ อยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับ เราก็วิ่งได้น้อยกว่าพอประมาณก็คือ ลดความเร็วลงประมาณหนึ่งให้หัวใจอยู่ในโซน 1 ปลายๆถึงโซน 2 ต้นๆนะครับ ที่จริงผมพยายามให้อยู่แค่ปลายโซน 1 ไม่ถึงโซน 2 แต่ถ้าเกินไปนิดหน่อยก็คือไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือวันอังคารนะครับ ก็ได้ประมาณ 9 โลนะครับ วันพุธเนี่ยก็คือวันพักของผมตามตารางนะครับ ก็คือจะไม่ซ้อม อะไรที่ทำให้ heart rate ไปแตะปลายโซนหนึ่งเด็ดขาดนะครับ เดินได้นะครับ แต่ไม่วิ่งไม่ทำการออกกำลังกายใด ๆ ที่ heart rate พุ่งขึ้นไปนะครับ ทีนี้วัน พฤหัสนะครับ ก็ speed work ของผมเนี่ย ผมก็จะเอามาใส่วันพฤหัสนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องตารางชีวิตอะไรก็จะเป็นวันพฤหัสตลอด แต่ถ้าติดอาจจะสลับวันเนาะ ก็ตามตารางเนี่ยก็คือ สลับวันนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะวิ่งด้วย easy pace นะครับ 1.5 โลนะครับ หลังจาก warm up นะครับ ทุกการวิ่งเนี่ยต้องมีการ warm up และ cool down นะครับ ผมใช้ Dynamic Warm Up และ Cool Down นะครับ แล้วก็วิ่ง tempo ที่ 22 นาทีนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้พิเศษกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือเราทำ stride ด้วยนะครับ วันไหนที่ไม่ใช่ Recovery Run pure ๆ หรือว่าที่เป็น Cross Training บวก Recovery Run เนี่ย เราจะทำ stride ด้วยนะครับ ประมาณ 5-7 เซตนะครับ ก็คือทำก่อนวิ่งประมาณ 3-4 เซตตามอารมณ์นะครับ แล้วหลังวิ่งจบก่อนทำ Recovery Run เนี่ยอีก 2-3 เซตประมาณนี้นะครับ เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยไม่อืดนะครับ ปรับรอบขาก่อนจบนะครับ ก็วิ่ง tempo 22 นาทีแล้วจบด้วย Recovery Run อีก 2 กิโลนะ ตอนแรกจะเซตเป็น 3 แต่ ผมวิ่งแค่ 2 แล้วกันนะครับ ก็คือมีการปรับตัวเลขจากไดอารี่สัปดาห์ที่แล้ว แต่ตารางไม่ต่างจากเดิมนะครับ พยายามอิงตามแผนนะครับ การวิ่งเนี่ยเราปรับ pace การวิ่งได้นะครับ ตาม feeling ตามความพร้อมนะครับ แล้วก็เหตุการณ์หน้างานนะครับ แต่เราต้องมีตุ๊กตานะครับ ว่าการซ้อมวันนี้มีเป้าหมายอะไร ซึ่งผมพยายามทำให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ เราก็จะทำการ Cross Training กับ Recovery Run นะครับ ซึ่งผม Recovery Run ไป 40 นาที หลังจากนี้เนี่ยผมว่า Recovery Run เนี่ยผมควรจะวิ่งให้ได้อยู่ในช่วง 45-60 นาทีนะครับ จะปรับเวลาใน week ที่ 7 และ week ต่อๆไปนะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นหน่อย ผมว่า 40 นาทีเนี่ยมันไม่ได้อะไรเนาะแล้วมันก็ไม่ ผมว่า 45-60 นาทีจะกำลังดี ซึ่งผมเขียนแบบนี้เนี่ย ตอนแรก ก็คือผมจะทำ cross training ก่อนแล้วค่อย Recovery Run นะครับ แต่หน้างานจริงๆเนี่ย คืออุปกรณ์ออกกำลังกายในสวนสาธารณะที่ใช้ได้ฟรีเนาะที่ไปวิ่งเนี่ย มันเปิดสายนะครับ ผมก็เลยไปวิ่งก่อนประมาณตี 4ตี 5นะครับ วิ่งจบประมาณ6โมง cross training ก็เปิด ก็คือมายก weight พวก ดัมเบลนะครับ พวก พวกคล้ายๆฟิตเนสนะครับที่เป็นเหมือนยกน้ำหนักอะครับ พวก deadlift ทำ lunge squat แบบใส่น้ำหนักนะครับ ก็วันศุกร์เราก็จะทำ weight ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็วิ่งก็เราวิ่งก่อนแล้วก็มาทำ weight แต่ทำแบบไม่หนักมากนะครับทำแค่มีน้ำหนักเสริมนะครับ เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อครับ ส่วนวันเสาร์เนี่ยเราก็ long run 90 นาทีนะครับ ระยะเวลาเนี่ยจะเท่ากับวันอังคารนะครับ แต่แทนที่จะวิ่ง Recovery Run นะครับ Long Run เนี่ยเราก็จะวิ่งด้วยโซน 2 ปลายๆถึง 3 กลางๆนะครับ ตรงนี้นะครับ 60 นาที เราก็ทำการ cool down นะครับ ด้วยการวิ่ง Recovery Run อีก 30 นาทีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ส่วนวันเสาร์เนี่ย ตอนแรกเราจะตั้งไว้คล้ายๆกับวันศุกร์นะครับ แต่พอดีเนี่ยผมก็ได้รับโอกาสนะครับจาก Amino Vital นะครับ ให้ทำตัว training ที่สนามกีฬา UTK Stadium นะครับ แถวสาทรเนาะก็เราก็จะไปทำตัว Hyrox นะครับ ที่นู่นนะครับ ซึ่งเวลาผมบันทึกนะครับ ตรงนี้นะครับ tempo เนี่ยวิ่งได้ 4 โลนะครับ รวมกับ Easy ด้วยก็จะเป็น 7.09 นะครับไอ้วัน Tempo Recovery Run 40 นาทีเนี่ยก็ได้ 4.28 นะครับ Long Run เนี่ยก็ได้ประมาณ 11 โลครึ่ง ส่วนไอ้วันอาทิตย์เนี่ยเราทำ cross training ที่เป็น Hyrox นะครับ ก็เล่าโปรแกรมให้ฟังคร่าวๆแล้วกันครับเผื่อผมจะเอามาปรับใช้ ซึ่งผมก็มีแผนนะครับว่า สัปดาห์ถัดๆไปนะครับ วันอาทิตย์ผมจะทำ Hyrox แบบนี้นะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ให้เป็น routine นะครับ ยกเว้นสัปดาห์ไหนติดก็จะไม่ต้องทำนะครับ ก็จะตั้งเป้าหมายไว้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น Hyrox Training แบบ free weight นะครับ ก็ที่ผมไปทำมานะครับ ที่เขาให้เราทำเนาะซึ่งเป็นการทำครั้งแรกของผมเหนื่อย พอสมควรอ่ะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะทำการ jog ก่อนนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ประมาณโลหนึ่งนะครับ ก็ jog ก่อน เสร็จแล้วก็ทำเราทำอะไรก่อนนะ เราไม่แน่ใจนะครับจำขั้นตอนไม่ได้ เรามี Dynamic Stretching ก่อนมั้ง แล้วก็ jog นะครับ 1 โลนะครับ แล้วก็ทำ drill นะครับ 3 ท่านะครับ High knee butt kick แล้วก็ low knee นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะมี 3 ท่านี้นะครับ แล้วก็ เราจะทำเซตของ HYROX นะครับ โดยเริ่มต้นการวิ่งนะครับ รอบสนามกีฬามาตรฐานก็คือประมาณ 400 เมตรนะครับ 1 รอบนะครับ ต่อด้วย burpee นะครับ ก็ 15 ครั้งนะครับ แล้วก็เป็น leg lunge นะครับ อีกประมาณ 15 ก้าวนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการคานอะไรสักอย่างผมไม่รู้นะครับ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆ circuit นะครับ ที่กระโดดตามกฎที่กำหนดนะครับ มีการวางจุด mark ต่างๆนะครับ ก็ทำแบบนี้ทั้งหมด 4 เซตนะครับ ก็ตรงที่เหนื่อยที่สุดสำหรับผมก็คือ burpee นะครับ ก็เดี๋ยวผมพยายามเอาวันนี้มาจับในตารางวันอาทิตย์นะครับ ผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ก็สำหรับตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องถ่วงน้ำหนักอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้ผมก็จะซื้อบาร์เบลไม่ใช่ซื้อดัมเบลขึ้นมานะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ หรือว่ารอ 6 โมงแล้วค่อยทำนะครับ ก็คือไปสายๆก็ได้นะครับวันอาทิตย์ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันอาทิตย์ ซึ่งระยะทางเนี่ยผมนับเฉพาะระยะวิ่งนะ เวลาลงบันทึกตารางเนี้ย ก็คือนับเฉพาะระยะวิ่ง อย่างอื่นเนี่ยไม่จดลงไป เราเก็บแค่ระยะวิ่งอย่างเดียว เดินก็ไม่นับนะครับ นับวิ่งอย่างเดียวที่ผมบันทึก ทีนี้ผลประกอบการเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า week เนี้ยก็คือ week ที่ 6 นะครับ คือระยะมันเพิ่มขึ้นจาก week ที่แล้วถึง 100% นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มเยอะไปนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ 3-4 สัปดาห์แรกแล้ว มันไม่เกิดเหตุการณ์ที่สัปดาห์ที่ 3 กับ 5 นะครับ ที่มีการป่วยเกิดขึ้นนะครับ มันก็ควรจะ projection มาอยู่ตรงนี้ แต่ร่างกายเนี่ย HRV อะไรการ recovery ของผมเนี่ยหลังป่วยเนี่ย เหมือนปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่แล้วนะครับ ก็ซ้อมประมาณนี้ก็น่าจะไม่มีอาการพวกนั้นอีกแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมา 43.84 โลนะครับ ซึ่งสำหรับการไปแข่งฮาล์ฟมาราธอนในอีกประมาณ 7-8 อาทิตย์ข้างหน้าผมถือว่าเพียงพอนะ 43 โลต่อสัปดาห์นะครับ weekly mileage ก็ช่วงนี้เนี่ยเป้าหมายเราก็คือโฟกัสฮาล์ฟมาราธอนนะครับก่อนนะครับ เพื่อ test สภาพร่างกายว่านะครับ หลักๆก็คือผมควรจะจบฮาล์ฟมาราธอนที่ 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ นี่คือเป้าหมายที่ควรจะทำได้นะครับ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเรายังไม่ควรไปมาราธอนนะครับ เพราะว่ามันเกินเวลาเป้าหมาย 100% นะครับ เผลอๆไม่จบด้วยนะครับ ก็คือควรทำให้ได้ 2 ชั่วโมง 40 นาทีก่อน ถ้ามันยังแย่กว่านั้น เราก็อาจจะซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลงอีกฮาล์ฟหนึ่งนะครับ ดูว่าเราได้เวลาต่ำกว่านั้นหรือเปล่า ถ้าได้ต่ำกว่าเนี่ย เราค่อยปรับโปรแกรมเพื่อเป็นฮาล์ฟมาราธอน ระหว่างนี้เราก็ซ้อมเก็บ base training ไปนะครับ ทีนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ที่ผมทำไดอารี่มาดูกันว่าสัปดาห์หน้าผมวางโปรแกรมอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ ผมเนี่ยจะเพิ่ม taper week นะครับ ไปทุกๆ 3 อาทิตย์แล้วพอหลังจากที่ป่วยก็คือเราจะซ้อม 6 7 8 แล้วสัปดาห์ที่ 9 จะเป็น taper taper ของผมก็คือลดความหนักลงนะครับ ประมาณ 30 ถึง 50% นะครับ ของ week peak ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่อยู่ในตรงกลางครับ ก็ week ที่ 7 เนี่ย ผมก็จะตั้งตารางว่าผมจะวิ่ง marathon pace นะครับ Marathon pace เนี่ยก็จะเป็น pace ที่เรียกว่าเป็น low tempo นะครับ ก็จะวิ่ง 45 นาทีแทน easy pace ของผมนะครับ ถ้าเป็นณวันนี้นะครับ ที่ผมซ้อมครับ Marathon pace เนี่ยก็จะต้องวิ่งอยู่ในช่วง pace 7 นะครับ ถึง 735 นะครับ ถ้าเป็นตอนนี้นะครับ แต่ easy เนี่ยก็คือ 720 ถึง 825 นะครับ นี่ก็คือเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ก็หัวใจอาจจะไปแตะที่โซน 3 ต้นๆนะครับ ถึงโซน 3 กลางๆนะครับ ถ้าวิ่งไปนานๆเนี่ย คือมันเริ่มแตะที่โซน 3 ต้นๆแหละ แต่ถ้า endurance ไม่พอหัวใจมันก็จะเริ่มไหลในตอนนาทีที่สัก 40 นะครับ ของผมมันจะไหลนาทีที่ 40 ถ้าเป็นตอนนี้นะครับ แล้วก็จบด้วย stride ให้มันพุ่งให้สุดไปนะครับ แล้วค่อยวิ่ง recovery อารมณ์ประมาณนี้ทำเหมือน easy เหมือนกัน เริ่มต้นที่ stride นะครับ 3-4 เซต วิ่ง marathon pace แล้วจบที่ stride แล้ววิ่ง recovery นะครับ แล้ววันอังคารเนี่ยก็เพิ่ม recovery run อีก 10 นาทีนะครับ recovery run เนี่ยเราเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น load การซ้อมที่ต่ำนะครับ แทบไม่เหนื่อยเลย <laughs> เอาจริงๆคือเมื่อย เมื่อยกับตึงกล้ามเนื้อนะครับ ต้องคลายกล้ามเนื้อยืดให้ดีนะครับ ก็วันพฤหัสเนี่ยแทนที่เราจะวิ่ง tempo นะครับ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ 7 สัปดาห์ตั้งแต่เราซ้อมแล้ว เราก็จะ test V dot นะครับ รอบแรกนะครับ ซึ่ง V dot รอบแรกเนี่ย เราทำการซ้อมโดยวิ่งด้วยความเร็วที่มากที่สุดที่เราจะทำได้นะครับ ในระยะ 5 กิโลเมตรนะครับ ผมก็ทำได้เวลานะครับ 32 นาที 45 นาทีนะครับ ซึ่งมันเทียบเป็น V dot เราได้ pace ต่างๆ ที่ผมเอามาใช้ซ้อมตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในตารางเมื่อกี้นะครับ เราก็จะไปวิ่งแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูว่า เราได้ V dot ที่ดีขึ้นไหม นะครับ ถ้ามันดีขึ้นเราก็จะปรับ pace การซ้อมให้ไวขึ้นนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้ามันแย่ลงนะครับ เราก็จะต้องปรับให้มันช้าลงนะครับ แสดงว่าตารางซ้อมเรามาผิด อาจจะมีอะไรไม่ถูกต้องนะครับ ว่าวันศุกร์เนี่ยทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามโปรแกรมเนี่ยจะเป็น Recovery Run นะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็น 45 นาทีนะครับ Recovery Run ก่อน แล้วก็ทำการ Weight Training โดยการ ยกน้ำหนักนะครับ พวกใครๆเล่นในฟิตเนสนะครับ อุปกรณ์เหมือนในฟิตเนสนะครับ แค่มันเป็นอุปกรณ์ในสวนนะครับ แล้ววันเสาร์นะครับเราก็ long run นะครับ ให้ระยะเวลารวมเท่ากับ LSD วันอังคารนะครับ ก็คือวิ่ง long run 70 นาที จบด้วย Recovery Run นะครับ แล้ววันเสาร์ ไม่ใช่วันเสาร์วันนี้วันคือวันอาทิตย์นะครับ ก็ ผมก็ดูก่อนว่าวัน long run เนี่ยมี ความพร้อมตอนตื่นวันอาทิตย์มีความพร้อมไหม ถ้าพร้อมเนี่ยผมจะทำ Hyrox Training นะครับ ด้วยจำนวนเซตที่เหมือนกับ ที่ผมไปทำมา วันนี้นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยก็คือจะทำ Hyrox Training เนี่ยแหละ นะครับ ก็คือ วิ่งนะครับ วิ่ง 1 เซตวิ่ง 400 เมตรนะครับ อาจจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสนามมัน 1 กิโลอาจจะต้องวิ่ง 1 กิโลนะครับ แล้วทำ burpee 15 ครั้งนะครับ แล้วทำ lunge นะครับ 15 ก้าวนะครับ แล้วก็คานต่ำแล้วก็ กระโดด ก็คือเดี๋ยวไปหาจุดที่เล่นได้ในสวนก่อน เดี๋ยวไปวางแผน ประมาณวันจันทร์อังคารก่อนว่าเราจะใช้จุดไหนทำ marking ในการฝึกระบบประสาทสั่งการ ร่างกายได้ตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อฝึกว่านะครับ เวลาเราแซงเราเหยียบน้ำเนี่ย อะไรที่เราต้องการความแม่นยำเหมือนเราขับรถเนี่ย เวลาอยู่ใน pace ที่เราวิ่งเนี่ย มันจะได้ควบคุมได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ประมาณ week นี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีhalf marathon Amino Vital นะครับ ที่ผมลงไว้นะครับ ที่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็ จะมีเวลาอีกประมาณ 5-6 อาทิตย์นะครับ หัก taper ออกไป ก็อาจจะเหลือ 5 อาทิตย์โดยประมาณนะครับ เพื่อซ้อมนะครับ โดย เดี๋ยวเราจะตั้งเป้าหมายอีกทีนะครับ เมื่อเราอยู่ใน phase taper ว่าเรา จะวิ่งเอา pace ที่เท่าไหร่ ดูความพร้อมของร่างกายที่ตอนนั้นนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ย คือเป้าใหญ่ของเรานะครับ ก็คือวิ่งมาราธอนให้ได้ Sub 5 ก็คือใช้เวลาต่ำกว่า 5 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยถ้าคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ half ก็ควรทำได้ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่เนื่องจากนะครับ มันอยู่ในช่วง base training เรานะครับ ร่างกายเรายังคงไม่ peak ครับ แล้วเรายังมีเวลาอีกประมาณ 40 กว่า week นะครับ ในการไปให้ถึงจุดนั้นนะครับ ดังนั้นเป้าหมายแรกเนี่ยก็อาจจะแค่นะครับ วิ่งจบ half marathon ให้ได้ในระยะเวลา 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ได้วันนี้ไปถามเขาได้ข่าวว่ามันต้องขึ้นสะพานพระราม 8 ด้วยเนาะก็ต้องตัดการวิ่งชันขึ้นสะพานด้วยนะ อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่ามีแต่ทางลาบนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปดูบรรยากาศงานมาเหมือนเป็น mini test นะครับ เพื่อดูว่าเราควรจะไปต่อ หรือว่าเราควรจะหยุดที่ half ให้มันอยู่ตัวก่อนนะครับ แต่เป้าหมายจริงๆคือผมอยากไปต่อให้ได้ตามเป้าหมายนะครับ ก็แต่เราก็ต้องประเมินความเป็นไปได้บนความเป็นจริงด้วยนะครับ เราจะไม่ฝืนนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมบูมลาไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาที่ผมมาแชร์จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ผมอัดวิดีโอไว้เพื่อนะครับ ให้ตัวเองได้มาดูด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละสัปดาห์ เหมือนกับตอนที่เทรดนะครับหรือว่าการทำโปรเจกต์ Data Science ก็ทำไว้นะครับ แต่อันนี้เป็น Public นะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ผมกับช่องภาษางูก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ